สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ 100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 158 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวนะ บริษัทคริปโตนะก็เริ่มกลับมาจ้างงานนะเพิ่มอีกครั้งนะหลังจากตลาดเริ่มฟื้นตัวนะจากการรายงานของบล็อก Bloomberg นะก็หลังจากก่อนหน้านี้ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาหลังตลาดซบเซาบอกตรงว่า ก็มีหลายบริษัทที่ปลดพนักงาน ในวงการคริปโต อันนี้ก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆกับ ขาขึ้นขาลงของธุรกิจนะในช่วงเหมือน 2018 ที่บูมบูมนะคนก็ เริ่มจ้างคนมหาศาลช่วงนั้นพอจบ 2018 นะ ก็เริ่มปลดพนักงานเริ่มปิดโปรเจกต์เริ่มอะไรอย่างนี้นะหลายๆบริษัทก็เป็นกัน 2021 ก็เป็นเหมือนกันหลังจาก 2021 ก็ เป็นเหมือนกันแต่พอมา 2024 เนี่ยเมื่อมองเห็นธุรกิจคริปโตเนี่ยมันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคนก็เริ่มกลับมาจ้างงานในบริษัทหลายๆบริษัทนะ โอกาคาซิสนะไม่รู้อ่านถึงตามบทความที่กล่าวในบล็อก Bloomberg News นะก็การจ้างงานของอุตสาหกรรมคริปโตเริ่มฟื้นตัวก็ชี้ให้เห็นแบบอย่างบริษัทอย่างเช่น ใหญ่ๆของโลกนะก็ Coinbase นะ Coinbase นะก็อันดับหนึ่งของสหรัฐนะ Kraken นะ Kraken ก็อันดับต้นๆเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่ได้เจาะลึกนะว่าเป็นของที่ไหนแล้วก็ Binance เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ ทางการเงินครั้งดั้งเดิม ก็รับ พนักงานเพิ่มนะหรือบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Fidelity หรือธนาคารการเงิน ถึงแบบ ในวงการคริปโตรวมถึงหลายๆประเทศเริ่มรับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมคริปโตมาทำงานมากขึ้นนะหรือ สรรพากรหลายๆประเทศนะก็ต้องหา คนที่มีความรู้ด้านคริปโตเคอเรนซีนะเข้ามานะบริษัท Kraken ได้สำรวจข้อมูลในช่วงตลาดกระทิงและตลาดหมีหลายครั้งที่ผ่านมานะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่การเติบโตอย่างรวดเร็วและการฟื้นตัวของตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยตอกย้ำเร็วๆนี้ปี 2024 นะเป็นปีที่เหมาะสมในการ ตอบสนองนะบทความจากบ๊อบ บลูมเบิร์กได้อ้างถึง Cryptocurrency Job นะ .co นี่ก็น่าจะเป็นแบบ คล้ายๆเว็บหางานนะเกี่ยวกับคริปโตโดยตรงเลยนะใครมีความรู้ด้านไหนเพราะคริปโตมันก็จะมีแบบว่ามีเทรดมีเจาะลึกมีอะไรโปรโตคอลอะไรมากมายนะเราก็ไม่มีความรู้ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีหลายสายนะ คิดโปรเจกต์แก้สมการอะไรของเขานะแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนหลายๆอาชีพคล้ายกันนะ โดยที่มีรายงานการจ้างงานในบริษัทคริปโตเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าในปีที่ผ่านมา โดยการรายงานจากบล็อกบูมเบิร์กนะมากถึง 1,700 คนนะ ตำแหน่งกำลังเปิดรับสมัครอยู่ ให้เห็นถึงความต้องการในอุตสาหกรรมคริปโตนะบล็อกบูมเบิร์กตั้งข้อสงสัยการจ้างงานก็พีคสุดใน 2021 แต่ก็แนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปลายปี 2023 มา ก็จะประมาณนี้ตามรายงานของบล็อกบูมเบิร์ก ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปเราจะมีลิงก์นะ Bitkub Chain เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทย Binance ไทยมาแล้วนะสองอันนี้รองรับ จากกลต.ถูกกฎหมายบ้านเราเมืองไทยแน่นอนนะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2ของโลกนะ KuCoin Gate.io LBank นะสายเกมก็โมบอกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย